ไทยลูกทุ่ง ทางรายการรำลึกอยู่เสมอนะครับว่ารายการนี้เป็นรายการท่านผู้ชมเราจัดทำขึ้นเพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นสาระไม่ว่าจะเป็นบันเทิงความเหมาะสมที่เรานำมาเสนอนั้นต้องเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องการและต้องเป็นสิ่งที่ดี ตลอดเวลาที่เราทำรายการนี้มานะครับเราคิดอย่างนั้นมาเสมอและคงจะจำกันได้เมื่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาช่วงทไวไลท์ไทยลูกทุ่งเกิดมาใหม่ตอนนั้นเรามีจุดประสงค์ว่าเราต้องการจะทำให้เพลงลูกทุ่งกลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งและอยากจะให้นักร้องเพลงซึ่งเป็นนักร้อง เก่าๆนักร้องเพลงลูกทุ่งไม่ว่าจะเป็นครูเพลงหรือนักร้องที่โด่งดังนั้นได้กลับมาร้องเพลงได้กลับมาสู่วงการอีกครั้งหนึ่งและเราก็ทำอย่างนั้นมา สี่ห้า ปีจนสำเร็จ เรานำนักร้องเก่าๆหลายท่านมาร้องเพลงและหลายๆท่านก็กลับมามีผลงานใหม่กันในปัจจุบันนี้มากมายเลย แต่ว่าก็มีนักร้องบางท่านนะครับซึ่งเราไม่สามารถนำกลับมาได้จริงๆในช่วงนั้นตอนนั้นเพราะว่าหากันไม่เจอจริงๆ ก็ติดกันไว้ติดกันไว้นานเลยทีเดียว ถ้าท่านจำได้ว่าเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้จะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งซึ่งเป็นเพลงลูกทุ่งซึ่งโด่งดังมากจะเป็นเพลงซึ่งใช้ ร้องคู่กันในงานต่างๆผู้หญิงผู้ชายร้องกันนั่นก็คือหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ นักร้องที่ร้องเพลงนี้ไว้สองท่านก็คือคุณสรเพชร ภิญโญและคุณน้องนุชดวงชีวัน ตลอดเวลาเราก็ตามหาทั้งสองท่านตลอดก็ตามยังไงก็ตามไม่เจอแต่วันนี้รายการทไวไลท์โชว์ตามเจอนะครับ วันนี้เจ้าของเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือทั้งสองท่านจะมาร้องเพลงนี้รำลึกอดีตให้ท่านได้ฟังกันและอีกสักครู่ค่อยมาดูกันซิว่าสองท่านนี้ปัจจุบันทำอะไรกันบ้างแล้วขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสรเพชร ภิญโญและคุณน้องนุชดวงชีวันหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือครับ
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกมือ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสา
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญ ทองน้องมาพบพี่พี่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
ที่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอไปขอพ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
ที่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอไปขอพ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
สวัสดีครับ แม่ รู้ไหมครับว่าตามหายากขนาดประมาณสี่ปีห้าปีที่แล้ว เราเริ่มเอาลูกทุ่งกลับมาทำนะครับ แล้วก็มีคนก็จะบอกมาว่าอยากดูคนนั้นดูคนนี้หลาย ๆ ท่าน ทั้งสองท่านเนี่ยอยู่ชื่ออยู่ใน list ของรายการที่ว่าใคร ๆ ก็อยากจะชม
ช่วงนั้นแยกกันทำงาน
ใช่
ครับผม
นะครับเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับไม่ได้ร้องเพลง
ครับผม สิบห้าปีได้ครับ
สิบห้าปีแล้วก็ไม่ได้ร้องเพลงร่วมกันมาเลย
ครับ
สิบห้า ปี
ครับผม
และนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ออกทีวี แล้วก็มาออกรายการนี้ แล้วก็ร้องเพลงนี้เพลงโด่งดังที่สุดให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ต้องขอประทานอภัยนิดหนึ่งฮะขึ้นเสียง
ครับ
อาจจะยังไม่ไม่เท่าแผ่นเท่าไหร่
โอ้โห
เพราะว่าห่างห่างเวทีนานครับ
แค่นี้ก็ดีใจมากแล้วนะครับแล้วต่างคนต่างแยกย้ายกันไปนะครับไปทำอะไรกันบ้างครับคุณสรเพชรไปทำอะไรครับ
ค่ะ
ส่วนผมทำห้องบันทึกเสียงที่ขอนแก่นครับ
อ๋อไปทำห้องบันทึกเสียงขอนแก่นเลยครับ
ครับผม
ครับ
ส่วนน้องนุชก็
ครับ
ยังไปร้องเพลงเดินสายอยู่ค่ะ
เลยครับแต่ไม่ได้มาร้องร่วมกันเท่านั้นเองแต่เห็นว่า
ค่ะ ค่ะต่างคนต่างแยกงานทำกันค่ะ
แล้วเห็นว่าจริงไม่จริงว่าเร็วๆนี้อาจจะมีผลงานร่วมกันอีก
ถ้ามีฮะมีมีฮะเตรียมไว้อยู่ครับ
ก็มีโครงการแล้วนะคะ
อ๋อเตรียมไว้แล้วนะครับ
ครับผม
ค่ะ
โอ้งั้นเราคงจะได้ฟังหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือภาคสอง
อาจจะเป็นฮะอาจจะเป็นหนุ่มนาข้าวตามหาสาวนาเกลือก็ได้
อืม อ๋อตอนนี้ตามเจอแล้วสาวนาเกลือมา
ครับผม
ค่ะ
อยู่ตรงนี้นี่เองแล้วนะครับแล้วตลอดเวลาที่แฟนเพลงคิดถึงอันเนี้ยไม่คิดถึงแฟนเพลงบ้างเหรอถามจริงๆสิบห้าปีนะ
คิดถึงครับผมแต่ที่ว่าเราเคยสร้าง ผลงานเพลงที่ประทับใจให้แฟนเพลงแล้วนะครับ
อืม อืม
ตอนนี้จะกลับมาที่ก็ต้อง ซุ่มทำผลงานที่อย่างน้อยๆก็ใกล้หากก็อย่างน้อยก็ใกล้เคียงนะครับ
อืมอืมอืมมีซุ่มทำ ครับผม
หนุ่มนาข้าวนะฮะ
ครับผม
ครับผมถึงจะมารับใช้แฟนเพลงอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
คิดอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
คิดค่ะคิดถึงแฟนเพลงมาก แต่ว่าคิดว่าโอกาสดีแล้วที่มีโอกาสได้มาทวายไลท์นะคะขอบคุณคุณพี่ไตรภพมากที่ให้เกียรติ
ครับ
จริงๆนั้นทราบข่าวมานานเหมือนกันแต่ว่าไม่เคยเจอกันจริงๆสักทีหนึ่ง
อืม ครับ
มีแต่บอกต่ออีกทีอะค่ะ
ครับผมวันนี้ได้มาแล้ว
ค่ะดีใจมาก
มีอะไรคุณน้องยังมีอะไรอยากจะพูดกับแฟนเพลงบ้าง
ก็คิดถึงนะคะคิดถึงแฟนเพลงทุกท่านเลย สำหรับน้องนุชตอนนี้ก็อยากจะทำผลงานเพลงใหม่นะคะกำลังมีโครงการเราเตรียมผลงานเพลงใหม่ไว้อยู่คงไม่นานคงจะได้ฟังนะคะถ้าเผื่อว่าชุดใหม่ออกมาช่วยเป็นกำลังใจด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับเชิญเหมือนกันครับ
ผมใช่ไหมครับ
ครับ
ขอโฆษณาชุดได้ไหม
ได้ครับได้ได้ได้โทรโทรโทรนานๆออกทีได้เลยครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เก็บค่าโฆษณาครับ
ไม่ครับ ไม่ไม่ไม่คือคืออย่างนี้ คือผลงานเพลงใหม่เนี่ยผมกำลังเตรียมอยู่นะครับถ้าหากว่า
ฮะ
เป็นเพลงเดี่ยวหรือเพลงคู่ออกมาก็คงจะ ผมคิดว่าอยากจะให้มัน perfect นิดนึงนะครับดีที่สุดถึงจะมารับใช้แฟนเพลงนะครับถ้าหากว่าผลงานออกมาแล้วคิดว่าคงจะได้รับการต้อนรับจากแฟนเพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ดีที่สุด ครับผม
และก็ขอขอบคุณสำหรับร้านใน ลินคลาสสิกสูตรนะขอนแก่นที่
อ๋อ
สนับสนุนชุดมาชุดหนึ่งนะครับ
โธ่นึกว่าเรื่องอะไรขอโฆษณาได้ครับชุดชุดชุดที่ใส่นี่เองเป็นชุดทางขอนแก่นทำมาให้
ขอบขอบคุณมากครับ อ่าฮะ สิบห้าปีห้าสิบห้าปีได้ชุดหนึ่งครับ
อ๋อ
ครับผมทีนี้ว่าถ้าหากว่าแฟนเพลงที่อยากจะ ชมวงดนตรีของสรเพชรน้องนุชก็คงจะไม่นานเกินรอนะครับ
ครับ
ก็มีโครงการที่จะทำอีกครั้งหนึ่งครับ
เรายังมีช่วงดีๆให้ท่านได้ชมกันอีกนะครับเราจะพักตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวไปพบกับช่วงเงาเสียงดูซิว่าวันนี้เจ้าของเสียงจะเป็นใครสักครู่เดียวครับ